ท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทั้งหลายหาการแสดงธรรมเทศนาสำหรับตายายในวันนี้อาตมาขอโอกาสกล่าวอย่างวิธีบรรยายธรรมตามธรรมดาเพื่อความสะดวกบางอย่างเพื่อประหยัดเวลาและเพื่อเข้าใจง่ายๆ จึงขอกล่าวอย่างการบรรยายปาทกถาธรรมหรือธรรมกถาตามธรรมดาวันนี้รู้กันอยู่ดีแล้วว่าเป็นวันตายายเ,เป็นวันที่ะลึกนึกถึงตายายคือบรรพระบุรุษให้มากเป็นพิเศษ การกระทานี้อาจจะแบ่งเป็นสองระดับคือระดับธรรมดาสามัญทั่วไปนั่นระดับหนึ่งและในระดับที่เป็นธรรมะลึก <c oughs> จะเรียกว่าเป็นปรมัตประชยะในก็ได้อีกส่วนหนึ่งเป็นสองส่วนในส่วนแรกก็คือ มีการประกอบพิธีตามที่จะมีตามที่จะทำเพื่อเป็นที่รืลึกแก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วการกระทำเช่นนี้ดูจะมีกันทุกชาติทุกภาษาพวกกีนก็มีเชงเม่งพวกแขกก็มีตามแบบของเขา เพื่อเพื่อบันพุรุษที่ล่วงรับไปแล้วในฐานะที่เป็นวัฒนธรรมก็ได้ในฐานะที่เป็นประเพณีก็ได้จะเป็นฐานะจะเป็นในฐานะประเพณีหรือวัฒนธรรมก็ตามมันเป็นประโยชน์แก่มนุษย์เป็นประโยชน์แก่สังคมในปัจจุบันจึงมีการกระทำ กันมานมนานแล้วโดยเฉพาะประเทศไทยภาคใต้เรานี่สันนิฐานว่าคงจะมีมาแล้วเป็นพันปีตั้งแต่เริ่มรู้จักพุทธศาสนาก็ทำมาตามลำดับ <c oughs> รักษากันไหว ไม่ให้หายศูนย์ไปแล้วก็ได้รับประโยชน์หลายอย่างหลายประการนับตั้งแต่ว่ามีศีลธรรมดีหรือลึกนึกถึงบรรพุรุษนั่นและเป็นเหตุให้ลงรากความกตัญญูกตเวทีอันมั่นคงลงไปในนิสัยสันดาน มีความกระจัญญูกจัจจเวทีมั่นคงแล้วก็มีพ้นดีโดยประการทางปวงคือว่าจะเห็นแก่บรรพบุรุษไม่กล้าจะทำอะไรให้เป็นที่เสื่อมเสียแก่วงศ์สกุลเป็นต้นแล้วก็พยายามรักษาความดีความงามอะไรก็ตามที่บรรพบุรุษได้เคยทำมาแล้ว ให้ยังมีอยู่ต่อไปนี่เรียกว่าในแง่ของศีลธรรมก็มีประโยชน์อย่างยิ่งคือปลูกฝังนิสัยหรือย้ำในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีถ้ามีกันจริงทุกๆคนแล้วโลกนี้ก็รอดได้คือกตัญญู ต่อบรรพบุรุษโดยถือเสว่ามันไม่มีใครที่แะไม่เคยสัมพันธ์กันมีความเกี่ยวนอ้อเกี่ยวเนื่องเ,อเป็นญาติเป็นอะไรกันมากี่ชาติกี่สิบชาติแล้วก็ตามมันก็ยิ่งกว่าเป็นเพื่อนคือแกเจ็บตายไปเสียอีกมันเหมือนกับเป็นญาติสายโลหิตโดยอ้อมมันก็เบียดเบียนกันไม่ลง หรือว่าจะช่วยกันรักษาคุณธรรมค้อนีิไว้ก็เบียดเบียนกันไม่ลงทำให้โลกทั้งโลกรอดอยู่ได้แม้เพราะความกตัญญูกตจเวทีแล้วมันก็ดึงไปหาความไม่เห็นแก่ตัวเพราะว่าผู้กตจันญูกระจเวทีนี่ไม่ไม่เห็นแก่ตัว มันก็ไม่ทำอะไรให้เป็นที่เดือดร้อนแก่ผู้ใดแก่ตนเองและแก่ผู้อื่นมันก็มีผลดีทีนี้ในแง่ของสังคมมันก็ได้พบปะคบหาสมาคมกันเป็นการใหญ่ปีละครั้งสองครั้งจะได้มีโอกาสพาลูกเด็กๆมาทำบุญทําทานให้ใกล้ชิดกนะับศาสนาแต่บัตรนี้ ยุคนี้ดูมันจะห่างเหินไปคือไม่ค่อยเห็นเด็กๆเมื่อสมัยตมาเป็นเด็กทำบุญตายายนี่เด็กเกลียวเป็นฝูงเลยรวมทั้งอาตอมาด้วยเด็กๆก็ไปที่วัดตอนเช้าก็ทำบุญตอนบ่ายก็ฟังเทศไปกับย่าไปกับคนแก่ เด็กๆก,ก็คุ้นเคยกับวัดแล้วเขายังกล่าวมากกวกาไปถึงว่าเป็นที่มารวมของคนหนุ่มสาวเมื่อคนสาวมาทำบุญคนหนุ่มก็ตามมาดูนี่มันเป็นที่รวมหรือเป็นกลาวพบปะคราวเลือกเฟ้นอะไรกันก็ได้นี่มันก็เป็นเรื่องคนดีทางสังคม แล้วก็ยังมีการกระทํำที่เป็นการรักษาขนบรรมเนียมประเพณีของข้าวก็ดีของหวานก็ดีมันทำอย่างถูกต้องตามขนบรทมเนียมประเพณีกี่สิบปีกี่ร้อยปีมาแล้วก็ยังทํำอย่างนั้นขนมอย่างนั้นแกงกลับอย่างนี้จนเด็กเดกเด็กวัดมันรู้ดีเลย แลนี่ตามขนบธรรมเนียมประเพณีรักษาความถูกต้องความสวยงามความอ,อร่อยความเป็นแบบฉบ,บับของคนไทย